ทำไมเข้าวันจันทร์ปุ๊บมันเหนื่อยเลยอะแม่ทำไมวะเมื่อวานวันอาทิตย์ยังไม่เหนื่อยเลยพอเริ่มวันจันทร์ปุ๊บเฮ้ยมันเหนื่อยเลยวะ รู้สึกตื่นยากรู้สึกไม่ยอมลากตัวเองขึ้นมา เหนื่อยวะ ที่ยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่เริ่มอาทิตย์สงสัยเป็น debuff วันจันทร์แน่เลยนี่ในกล้องในในในกล้องดูแห้งทาแป้งผิดเบอร์ปะ
อย่าแซว
ยังกำลังถามน้องๆอยู่อยู่ดีแห้งมันก็เดินบ่นเมื่อกี้เว้ยว่าแม่งเอ้ยกูทาแป้งผิดเบอร์หน้าลอยกูหน้าลอย
ไม่ได้ทาผิดเบอร์คือมันเป็นแป้งที่จิ๋วอ่ะเคยให้ไว้แล้วฉันอ่ะไม่ได้ใช้เลยแล้วก็คือวันนี้เอ้ยหยิบขึ้นมาเจอฉันก็เออทาซะหน่อยละกันนานแล้วแล้วพอมาทาไปเสร็จปุ๊บก็แบบลงมาข้างล่างเลยใช่แล้วพอลงมาฉันก็แบบเอ๊ะลืมไปว่าผิวตัวเองมันแบบเหมือนเข้มขึ้นอ่ะผิดเบอร์แล้ว ตอนนี้คือผิดเบอร์ไปแล้ว
ทำไงดีต้องถาม beauty blogger
คือพี่จอยทาแต่แป้งพี่จอยไม่เขียนคิ้วพี่จอยไม่ทาแก้มไงมันก็เลยดูเป็นแบบ มันเออมันโล่งๆอ่ะมันไม่ได้แบบขนาดนั้นมันไม่ได้แย่แต่แค่มันไม่กลมกลืนมันต้องมีส่วนอื่นด้วยไง คิ้วต้องมา
อ่ะดูหน่อย
ลิปก็นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เช็คให้ที ผิดเบอร์
ไหนก็ก็ก็ผิดเบอร์เปล่า
โอ้ยผิดไปเยอะเลยดูชุด
ก็ผิดเบอร์
ชุดกับตัวดิ
ก็มานี่มานี่กินก็ผิดเบอร์เปล่าครับ ก็ผิดเบอร์เปล่า
ก็ไม่ผิดเบอร์ก็ผิดตัว
จะเล่นเหรอจะเล่นชักเขย่อเหรอ เล่นเล่นชักเขย่อเล่นประลองกำลัง ก็เอาตีนพ่อไม่ลงหรอก
ไม่ยอม
ความแข็งแกร่งมันคนละเบอร์ว่ะไอ้ลูกชาย
เอาเช็คกันหนึ่งตัวหน่อย
กลับมาที่ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่วันนี้รอถ่าย cooking ที่บ้านครับโบกน้ำจิ้มลงมาซะ น้ำจิ้มร้านนี้เผ็ดลืมไม่ทันละอ้ามพวกมึง อ๋อไก่สากต้องเป็นเพราะโดนวันจันทร์แน่เลยโดน debuff วันจันทร์อะอะไรก็แบบว่าเหนื่อยรู้สึกว่าอยากกด disconnect ใช่รวมถึง social detox ด้วยนะรู้สึกว่าอยากปิดแบบสักห้าวันแต่ยังหาโอกาสไม่ได้ เดือนนี้ไม่มีรูให้ลาพักร้อนมาถึงเดือน มีนา ไอ้เจมึงคิดออกยังมึงจะไปเที่ยวไหนไอ้เจ <laughs> พี่ยอดบอกไอ้เจนานมากแล้วเว้ยว่าเจมึงไปเที่ยวเหอะมึงไปเลยไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลยมึงหาที่เที่ยวสักสามสี่วันห้าวันมึงไปเลยเว้ยเจได้ครับพี่เดี๋ยวผมลองไปคิดดูครับพี่ว่าจะไปไหนเฮ้ยมึงได้ที่มึงบอกกูผ่านไปเดือนหนึ่งเจมึงไม่ไปเหรอยังไม่รู้ไปไหนเลยครับพี่
ไม่มีคนไปเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เจเอางี้มึงกับกูใครไปเที่ยวก่อนกันนะเจมามาแข่งกันมากูได้ที่อยากจะไปแล้วแต่กูไม่มีรูจะไปเจมึงอย่าลืมนะมึงไปหาที่เที่ยวด้วยนะเจ
ตามข่าวนะตอนนี้นะทุกคนนะเป็นนักสืบนะ <laughs> ในโลกโซเชียลตอนนี้นักสืบเต็มเลยนะเรื่องมันก็น่าติดตามจริงแหละเพราะพิรุธมันเยอะใช่ไหมโจโจ้
ใช่
พิรุธมันเยอะมากก็ขอให้ความจริงมันเปิดเผยตั้งแต่วันแรกๆแล้วเออเราก็รู้สึกเหมือนทุกคนนั่นแหละว่ามันผิดปกติผมก็ติดตามห่างๆรอสรุปข้อมูลป่ะวันนี้คนเล่นเกมไปบ้านจอร์จแต่ใกล้จบแล้วเล่นไปแปดสิบกว่าชั่วโมงแล้วใกล้ได้เล่น Elden Ring แล้ว
กำลังทำหูน้ำตาไหลครับวันก่อนเห็นคนถามพอดีก็เลยถ่ายไว้ครับพี่มีที่มันเผ็ดมากจนพี่แบบยังกินต่อไหมครับนี่คือหนึ่งอย่างในนั้นเว้ยคือน้ำจิ้มข้าวมันไก่เว้ยถ้าข้าวมันไก่มันโอเคอะข้าวหอมหน่อยน้ำจิ้มอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้กูน้ำหูน้ำตาไหลเนี่ยกูก็ไม่หยุดกินพยายามสู้กับมันไปแล้วก็ยังคงโบกน้ำจิ้มเยอะๆทุกคำคือไอ้รสเต้าเจี้ยวที่มัน addict อะเออแล้วจะแบบให้จิ้มน้อยๆอะไม่ได้อะต้องจิ้มเยอะๆเออต้องโบกเหมือนเดิมแต่เผ็ด บ่ายโมงสิบห้ามีเวลาทิ้งตัวนิดหน่อยเพราะว่านัดถ่าย cooking บ่ายสองครึ่ง ต้องขอโค้กอ่ะเป็ด
ให้สัมภาษณ์ครับจอช
ครับ
จอชบอกว่า Elden Ring ไม่ใช่เกมยาก
ใช่ครับเดี๋ยวคนก็แซวกูแบบว่ามอนฮันคือฟาตาลิสเป็นตัวเริ่มหรอก <laughs> ไม่อันนี้วิทยาศาสตร์เลยเราถกเถียงกันแบบอ่าเป็นด้วยหลักการนะคือหลังจากพี่จอร์จเล่นมาหนึ่งวันพี่จอร์จไม่เคยเล่นเกม Souls-like มาก่อนเลยสักครั้งเดียวพี่จอร์จแค่เคยได้ยินมาว่าเกมมันยากอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ปะพอพี่จอร์จเล่นไปหนึ่งวันพี่จอร์จตายด้วยศัตรูตัวเดียวอ่ะเป็นสิบสิบรอบแต่ว่าพอเล่นจบแล้วอ่ะทำให้เราเข้าใจหนึ่งอย่างเว้ยว่าจริงๆเกมนี้ไม่ยากก็นั่งเถียงกันต้นกล้าเว้ยต้นกล้าบอกยังไงต้องว่าเขาว่าเกมนี้มันยากไม่ต้นกล้าต้นกล้าลองฟังพี่จอร์จก่อนเกมนี้มันไม่ยากเว้ยพี่ทิพย์ลองฟังก็ได้เพราะยังไม่เคยคุยกับพี่ทิพย์
อันนี้คือ fact ของพี่จอร์จเลย
ใช่อันนี้คือสิ่งที่พี่จอร์จเชื่อและพี่จอร์จรู้สึกนะว่าทำไมเกมนี้สำหรับพี่จอร์จถึงไม่ยากตั้งแต่ตอนที่เราตายบ่อยๆแหละเรารู้สึกว่าเกมมันออกแบบมาอย่างนี้เกมมันวางแผนมาแบบนี้เกมมันไม่ได้แบบวางแผนมาให้ผู้เล่นมาครั้งแรกแล้วตายโดยไร้จุดหมายอ่ะแม่งวางกองไฟไว้หน้าจุด warp เพื่อสอนมึงและว่าเฮ้ยโลกที่มึงกำลังจะเจอเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นลักษณะที่ว่ามึงโดนไม่กี่ทีก็ตายไม่มีทางรู้ว่ามันมีกี่ move แต่ละ move มึงต้องหลบยังไงเกมมันสอนจังหวะเราใน stage นั้นอะหนึ่งเหตุผลใหญ่เลยเว้ยที่กูรู้สึกเพราะกูผ่านตัวนั้นคนแรกไงพอกูกลับไปดูคนอื่นอะที่เล่นตัวเดียวกับที่กูผ่านมามันไม่ยากเว้ยเพราะเมื่อมึงผ่านมาแล้วมึงหันกลับไปดูมึงจะรู้สึกว่ามันง่ายทั้งทั้งที่แม่งเหมือนเดิมเลยกูเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนมึงจะไปเข้าห้องสอบวิชาวิชาหนึ่งโดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะออกสอบเนี่ยแม่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วมึงมีหน้าที่อย่างเดียวคือแค่จำมันถ้ามึงจำทั้งหมดนี้ได้มึงก็ผ่านมันได้แบบโคตรง่ายแปลว่า skill ที่มึง need มีแค่การจำ
จำแล้วก็ห้ามผิดพลาดในห้องสอบไง
ห้ามเบลอแล้วอ่านผิดห้ามห้ามมี error
ใช่ต้องมีด้วย
แต่เนี่ยมันไม่เหมือนกับกูไปเจอแก๊ง ที ไอ อ่ะกูสมมติกูต้องเล่น Dota ห้าห้ารับทราบกับ rank Immortal นี่ยาก
ยากเรียกของชีพยาก
เล่นยังไงก็ไม่ชนะ
กู ต้องขอสแปมสักหลายปีก็กูจะพอมีสิทธิ์สู้กับแม่งได้
แต่บอสที่เรายังชนะได้ไง
ใช่ แล้วเมื่อเราชนะเราหันกลับไปมองเรารู้สึกว่ามันง่าย ทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้ปรับ difficulty แต่ทำไมเราถึงมีความรู้สึกว่ามันง่าย ก็แปลว่านั่นแหะคือความรู้สึกจริงหลังจบ เพราะเราจำมันได้
อ่านหนังสือมากขึ้นไง
ใช่
อ่านเยอะยิ่งจำได้มากขึ้น
ใช่ ฉะนั้นสำหรับเราเราเลยค่อนข้างที่จะฟันธงว่าเฮ้ยเกมนี้ไม่ยาก แต่มันไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่ยากปุ๊บเฮ้ยทำไมเล่นเราตายอ่ะ
เอ้าก็เกมมันดีไซน์มาให้ตายอ่ะ
เออ ความสนุกมันอยู่ตรงนั้นไงเออ
เราไปชินเราไปชินกับเกมที่เล่นแล้วไม่ตายไง
ใช่
เราไปชินกับเกมที่เราต้องเป็นพระเอกตลอดเวลา เดินหน้าฟ้าฆ่าอย่างเดียว
ฆ่าทุกคน
ใช่ไม่ได้เกมนี้ไม่ใช่
พี่ถึงชอบ God of War ภาคสี่ไงมันคือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะอย่างน้อยมันยังตายได้อ่ะ
คือกูว่าเกมนี้ถ้าจะออกแบบให้ยากนะ ก็คือตายแล้วตายเลย
ยากจริง
แล้วมึง from zero
อ่า
มึง from zero ใหม่เลย
มึงต้องไปเล่น The Returnal
คืออะไร
Returnal ที่กูบอกให้มึงเล่นไง
roguelite ไง เออไม่เออกูหมายถึงเกมเนี้ยเกมนี้เลยอ่ะ
แล้วมันเป็น rogue
แล้วห้ามมี difficulty ให้เลือก
มันเป็น roguelite ที่พยายามทำแบบ Dark Souls เว้ย
อ๋อ นี่นี่ขอกูพูดหน่อย ถ้าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากนะ ต้องไม่มี difficulty ให้เลือกแบบนี้นั่นแหละ แต่ตายแล้วศูนย์
ก็ไอ้อันนั้น
เมื่อนั้นนะเกมนั้นนะเป็นเกมยาก
ตายแล้วศูนย์ตายแล้วแทบศูนย์
เออ
ตายแล้วเหลือประมาณเศษเศษหนึ่งเป็นเป็นของที่เอาไว้ผ่านด่านเฉยๆมันจะเหลือติดไว้ให้
อืม
ของ drop หมด
น่ะมันต้องอย่างนั้นอะ
ต้องเล่น
ไม่แต่อันนั้นมันอันนั้นมันราวหนึ่งมันก็สองสามชั่วโมงใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่แบบนี้ไง อันเนี้ยสอ่ะสมมุติว่า
ราวราวหนึ่ง infinity เหมือนกัน
อ๋อ
เออพอมึงปุ๊บอ่ะ level re ด้วย
อ่าเข้าใจ
เออแม่ง Dark Souls ไม่ re level นะเว้ย
เออ
ก็เหมือนตอนเล่น Hades อะ
มึงสสมมติว่ามึงเล่น Dark Souls ไปแปดสิบชั่วโมงแล้ว เจอยามหน้าบอส ไม่เคยเจอมาก่อนแม่งมี move แบบ move โกงๆอ่ะ มึงนึกออกไหมเกมพวกนี้มันจะต้องมี move โกงอ่ะ move surprise one turn kill อ่ะ แล้ว zero เลย
เคยสัมผัสตอนนั้นสมัยตอนที่เล่น Diablo สองโหมด hardcore ถ้าใครเคยเล่น
เออ
คือฟาร์มมาถ้าถึง Act สี่ Act อะไรตายแล้วก็เริ่มใหม่เลย เออเป็นการสร้างตัวผมรู้สึกว่ามัน depress มาก <laughs> แม่งโคตร depress เลย
แล้วไอ้เชี่ย Diablo แม่งไม่ได้ออกแบบมาให้มึงสแปมตายด้วยซ้ำ
ใช่
ในในในหนึ่งการเจอบอสแรกๆอ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาให้มึงตาย
กูบอกกูบอกเลยนะว่าจริง ๆ เกมที่ไม่ได้ออกแบบมาให้เราตายอ่ะแล้วปรับเป็นโหมด hardcore อ่ะยากกว่า
ใช่ อันนั้นมันคือจงใจยากอ่ะ
ใช่ยาก
อันนั้นมันจงใจให้รู้ให้มึงต้องยากแล้วเพราะมึงเก่งแล้วไงเดี๋ยวมึงเบื่อ
เฮ้ยแต่แต่ว่ายินดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าที่จอห์นรู้สึกอย่างนี้กับเกมนี้ เพราะว่าเหล่าแฟนๆ hardcore fan ของ Souls เขาบอกว่า Elden Ring อ่ะสำหรับไม่เขาบอกว่ายากสุด ไม่ใช่ง่ายละสุด
เอ้าเหรอ
เขาประกาศมาว่าจะง่ายจะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่แต่ผู้เล่นเก่าอ่ะพวก veteran player บอกว่าจริง ๆ อันนี้มันยาก
เหรอ
เออ
เพราะว่าก็เห็น critic หลายคนในที่ที่เป็นคนไทยก็บอกว่าเป็นอีกด้านหนึ่ง บอกว่าเกมนี้ beginner friendly ที่สุด
จริงเหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน คือกูไม่มี compare ไง
เออ
กูไม่มี
เดี๋ยวไว้ขอถกก่อนขอถกก่อน
ขอถกกัน
นี่
เฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องน้องทำสี
เฮ้ย
นี่เขาเรียกว่าสีอะไร
บอกเขาว่าแบมบี้บาวอะ
ภาษาเรียก
น้ำตาล
มันออกแดงๆด้วยนะบ้า
ใช่ มันออกแดงนิดนึงอ่ะ
พี่บาว
ข้างบนจะทองทองหน่อย
นี่นี่น้องไนท์
อันนี้ก็น้ำตาล
เป็นอะไรทำไมมีช่วงนี้มีความสุขหรือยังไง
ไม่ จะทำตั้งแต่กลางเดือนแล้ว แต่ว่าขี้เกียจ
ไม่ใช่เพราะแบบเริ่มคุยกับใครเหรอ
แต่มันดูมีชีวิตชีวา
ใช่
นี่ดูใบขึ้น
มันเหมือนมันเหมือนกินอาหารแล้วอาหารมันมี spice อ่ะ
อ๋อ
ดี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 
แต่ไม่ชินเลยอ่ะ เห็นหน้าตัวเองแล้วแบบ
ดีแล้ว
เดี๋ยวดิ
ให้ถามคนนั้นก่อนยังไงยี่สิบสี่ชั่วโมงวันก่อน
มันเกิดอะไรขึ้นยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อก็เล่นไปดิมันสนุกอ่ะ
ตอนแรกคุณบอกคุณจะเป็นนักธนูไหมอ่ะ
ก็ผมพยายามยิงแล้วธนูมันมีจำกัดแต่แต่ผมสู้บอสทีนึงตายประมาณ ยี่สิบสามสิบ รอบเกินด้วยบางตัวแต่ว่าถ้าเราเอาธนูยิงบอสเนี่ยลูกกระสุนมันหมดเลยอ่ะตายปุ๊บลูกกระสุนมันไม่รีนะเราใช้ธนูห้าดอกแม่งก็ไปแล้วมาถึงมีอยู่สิบกว่าดอก ผมก็เลยว่าดาบแล้วกัน พอดาบปุ๊บก็ดาบยาวเลยเพราะว่าผมเจอบอสผมก็ไม่อยากหนีอ่ะมาถึงปุ๊บเจอไอ้ม้าตัวแรกกูใส่เลย
ก็ใส่แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ยสองชั่วโมง จบไอ้ม้านั่นไปเจอไอ้ดาบคอสอันนั้นอีกสองชั่วโมงครึ่งจบนั้นไปเจอไอ้หนอนข้างล่างอีกอันนั้นอีกชั่วโมงครึ่ง
เอ้ยไม่เอาไม่เดี๋ยว spoil แล้ว
มันมันมันยาวเลยอ่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆไปยี่ยี่สิบสี่ได้อ่ะ
ก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นแล้วก็แบบพอเล่นจบปุ๊บเฮ้ยบอสอยู่ไหนวะก็ถามคนดูพอพอฆ่าบอสเสร็จก็เฮ้ยบอสอยู่ไหนอีกวะเพราะว่าเราเราอยากจะตีแต่บอสตีมอนไม่หนุกเลยอ่ะ
ใจขึ้นอ่ะใจขึ้นอ่ะ
มันก็เออมันก็อยากจะวัดกับมันนะว่าแบบเอ้ยมึงมึงเจ๋วยังไงวะ
อันนี้กูเข้าใจมึงเลยว่ะเพราะตอนกูเล่นก็เป็นมันไม่อยากตีธรรมดามันอยากตีบอสอ่ะมันอยากเล่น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 คอนเทนต์อ่ะ
ไม่มันมีพวก mini boss เก่งๆก็มีนะมึง
นี่กูว่าตอนแรกกูไปเจอ mini boss ที่จริงๆมันคือบอสอะแต่แต่ว่ามันทำตัวเป็น mini boss อยู่ที่อื่นอะแล้วก็สู้กับมันชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอะแล้วก็นั่งถามเขาว่าเฮ้ยไอเราสู้ไอ้นี่ไปทำไมวะมันดูเป็นมอนมากเลยอะไรเงี้ยแต่มันเป็นบอส
วันต่อมาพี่เจงเกมเลย
คืออะไร
ป้ายหน้าห้องพี่อะ
อ๋อไม่เออนั้นอันนั้นตั้งนานแล้วไอ้หน้าห้องมีมีคนเอาป้ายมาแขวนไว้ว่ากรุณางดใช้เสียงยามวิกาล
เออ
แต่พยายามนั่งพยายามนั่งคิดย้อนก็เออก็จริงอ่ะไอ้มึงก็มาดิเฮ้ยไปปุ๊บเฮ้ยไอ้โหยเฮ้ยมันจะเป็นประมาณนี้ตอนประมาณตีสองตีสาม
ลั่นกูแนะนำนะไปบ้านต้นกล้าเสียงดังได้เต็มที่นะก็ก็เสียงดังกันอยู่สองคนไอ้โอ้ยมีไอ้ตรงข้างๆมาแล้ว
เดี๋ยวมึงโดน เอฟ บี ไอ Open Up แน่
เขานึกว่ามึงเมายาเปล่าวะ มึงเล่นเล่นม้าเปล่าวะเออติดม้าเปล่าวะ
อ่ะจริงกูก็เล่นอย่างนี้ประจำนะถ้าแบบเกม
ยา
อ่ะถ้าคนคนดูช่องกูชินอยู่แล้วแบบที่กูไลฟ์แบบยี่สิบชั่วโมงสิบกว่าชั่วโมงอ่ะ แล้วเรากูปกติ มันมันมันก็มันก็เราพอเราข้ามได้ปุ๊บอะตอนสู้เนี่ยจริงๆก็แทบจะไม่ไหวโดน
ทำไมนอนอย่างนั้น
ทีเดียวจะตาย
ทำไมนอนอย่างนั้น
อย่างเงี้ย
นอน
แต่เราฟันก็เบาแต่ก็ต้องตอดไปเรื่อยๆมันก็จะ
ติดเลย
พอเราทำได้พวกเราก็เก่ง
ติดเลยรบกวนนะรบกวนมันนอนแบบมันนอนแบบไม่สนโลกจริงนะจอร์จ
ใช่
มัน feel like home มากๆนอนท่านี้
ดู
ชีวิตมันดู
เล่นกล้องเป็นซะด้วย
อืมดูดิ
ดูดูท่ามัน
ชีวิตดีอ่ะนอนแบบไม่ต้องแบบกังวลไม่มีความกังวล
อันนี้คืออะไรคือจะแกล้งตะปบแต่ว่าเฮ้ยดันหยุดซะก่อนไม่อยากตะปบแล้ว
เขาบอกว่ามันเป็นท่าล่อเป้าเนี่ยพวกนั้นถ้าเราจับปุ๊บเนี่ยมาแน่
มาแล้วมาแล้ว
กูดุ้งก่อนกูดุ้ง
ไปเลยไปเลยไปเลยรบกวนเขาอ่ะ
มัน
ต้องค่อยๆมันต้องค่อยๆลูบจากหัวก่อนแม่จับท้องอ่ะ
คนที่แม้แต่แมวยังเกลียด
ไม่เป็นนะเรา
เอาจบเลยกูต้องนอนแทนมันปะเนี่ย
ไม่นอนแทนแมวเดี๋ยวนี้
อุ้ยทำไมห้องแม่มันมืดจังเลยอะครับ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยเรายังพูดเรื่องเมนูไม่ได้อะเดี๋ยว spoil อ่ะโอ้ยแต่ก็อร่อยดีไม่ใช่แหละมันเป็นเมนูที่พี่จอมมาปรึกษาแม่กับพี่เขียวเพราะว่าเป็นเมนูที่แม่กับพี่เขียวถนัด เพิ่งจบวันจันทร์เหนื่อยแล้วอะ แม่จะอยากไปซื้อเบสวะ
ไม่เบสตัวเดิมของลูกอยู่ไหน
เอาไปซ่อมอยู่
ก็รอสิ
ซื้อเบสตัวหนึ่งแม่ไม่ซื้อ
เออตัวนั้นน่ะดีแล้ว
ตัวนั้นดีที่สุด
ตอนตอนเธอจะซื้อเธอบอกความสุดยอดของมันขนาดไหน มันไม่มีอะไรสุดยอดกว่านี้แล้วเพราะว่าตอนเธออยากได้นี่มันทุกอย่างมันสุดแล้ว ต้องอันนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรดีเท่าอันนี้แล้วไม่ต้องซื้อ
เบส Warwick พี่จอร์จมันมี story นะเว้ยสำหรับเรามัน romanticize มากเลยนะมันคือกระบี่ที่อาจารย์ส่งทอดต่อให้ลูกศิษย์ไปล่าสานฝันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่จอร์จเรียนเบสยามาฮ่าเว้ยแล้วก็เริ่มเรียนเบสเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ได้จะเป็นมือเบสด้วยแต่เพื่อนที่จะต้องเป็นมือเบสเนี่ยเขาหาที่เรียนได้ที่ยามาฮ่าพระโขนงพี่จอร์จไม่มีอะไรทำสนิทกันเขาก็เลยเฮ้ยจอร์จมึงไปเรียนเป็นเพื่อนกูหน่อยอ่าโอเคได้กูไปเรียนเป็นเพื่อนมึงนั่นคือจุดเริ่มต้นการเล่นเบสของพี่จอร์จแล้วก็เรียนที่นั่นมาตลอดครูของพี่จอร์จชื่อครูโจ๊กเขาก็จะเป็นนักป้ายยาแหละคือเขาก็เป็นมือเบสจริงๆเป็นมือเบสอาชีพเขาก็จะเปลี่ยนเบสใช้ตัวนั้นใช้ตัวนี้ค่อยๆให้เราซึมซับเกี่ยวกับเรื่องของ sound ต่างๆค่อยๆหยิบยื่นวงดนตรีมาให้เราฟังเปิดโลกของเราเขาใช้ Warwick มาสองตัวจนเขาไปได้ Stage One เปลี่ยนปิกอัพ Bartolini แล้วเขาก็มาลองให้ฟังแล้วเชี่ยนี่คือเสียงสวรรค์ชัดๆอ่ะนี่คือคลื่นความถี่ต่ำที่ลงมาจากสวรรค์แน่ๆสำหรับเราในมุมนั้นนะทั้งๆที่เราก็ฟัง Warwick มาหลายตัวนะเว้ยสุดยอดเลยอ่ะมันสุดยอดมันคือเบสที่สุดยอดที่สุดทั้งชีวิตที่ตอนนั้นเห็นมาแล้วก็เหตุการณ์มันก็ดำเนินผ่านไปจนพี่จอร์จนั้นเล่นเบสจริงจังมากขึ้นมียืมเบสจานโจ๊กเนี่ยไปใช้บ้างบางครั้งจนพี่จอร์จไปสอบเข้าดุริยางค์พอสอบเข้าดุริยางค์ปุ๊บแม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา take it serious ขึ้นนะสำหรับชีวิตเรากับดนตรีเนี่ยแม่ก็เลยอยากที่จะให้รางวัลเราก็เลยไปบอกครูโจ๊กเพราะนั่นคือเบสที่ดีที่สุดของชีวิตกูตอนนั้นจริงๆมันไม่มีอะไรดีเท่านั้นแล้วเว้ยจนทุกวันนี้กูยังคงภูมิใจและนั่นคือดีที่สุดแล้วจริงๆกูไม่เคยเจอที่ดีกว่านั้นสำหรับกูการที่กูเปรียบเปยมันว่านี่คือคลื่นความถี่ต่ำที่มันนำพามาจากสวรรค์กูไม่ได้เปรียบเปยเกินจริงเลยสำหรับกูคนเดียว
สำหรับแม่ด้วย
พี่จอร์จก็เลยไปขอซื้อต่อจานโจ๊กแล้วจานโจ๊กอ่ะเราน่าจะเป็นลูกศิษย์คนแรกของเขาที่อยู่กับเขามาก็ห้าปีแล้วนะก่อนที่จะไปเรียนต่ออีกอะที่ไปจริงจังแล้วก็เรียนดนตรีต่อจริงๆอ่ะด้วยความสนิทกันมากอ่ะเขาก็เลยจอร์จ งั้นครูฝากตัวนี้ไว้กับจอร์จแล้วกันโอ้โห มันเหมือนแบบรับความฝันมาเลยอะรับความแบบเนี่ยกู romanticize <laughs> มันคืออาวุธของอาชีพเขาอะถ้าเป็นซามูไรก็คือดาบซามูไรคู่กายของเขาอะตลอดเวลาห้าปีอะกูเห็นเขาเปลี่ยนเบสบ่อยเว้ยแต่ตัวนี้เขาไม่เปลี่ยนต่อแล้วมันจบแบบมันคือสุดยอดแล้วจริงๆ <laughs> โอ้ย
The best base
แต่
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
ไม่มีไม่มีไม่เชื่อไหมว่าตัวที่เราอยากได้ตอนนี้นะก็ไม่ดีไปกว่านี้ดีคนละแบบ
มาแล้วมาแล้ว
แต่ไม่ดีกว่าอันนี้พยายามมองกลางที่สุดนะแต่มันแค่มันเหมือนกับมันคือซื้อความฝันอะมันคือซื้อแบบซื้อสิ่งที่เราใฝ่ฝันในสมัยเด็กโตมาแล้วเราก็กลับไปตามเก็บอะ
I only have one thing to say.
What is this?
ไปถามเมียมึง
กูถามเมียกูแล้ว
อ้าว
เฮ้ย ยังคงวนเวียนอยู่ครับไม่ใช่อะไรตอนนี้มันอันตรายมากเมื่อกี้พอถ่าย cooking เสร็จใช่ป่ะต้องการถามเอาไงไปไหมก็ไม่กล้าไปเว้ยมันคือภาวะที่เงินเดือนออกอะพอเงินเดือนออกอะมันแบบเชี่ยอันตรายถ้าจะไปดูกูว่าไปดูตอนสิ้นเดือนดีกว่า <laughs> ใช่ไหม
ตอนใกล้ๆถึงเวลาต้องส่งงวดรถอะ
อ๋อหรือไม่ก็ไปดูตอนหลังส่งงวดรถ <laughs> เออพูดถึงส่งเงินรถไว้นี่กูจะเมาส์มอยนานเกินไหมเนี่ยเอาอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วกันเอาโจทย์ว่าแรกกันสัตว์ไปก่อนโจทย์ว่าแรกกันสัตว์คือราชาโจรสลัด อ่ะพวกมึงไปว่าเดี๋ยวกูโม้ต่ออันนี้คือเรื่องสุดท้ายที่จะเมาส์วันนี้แหละจอร์จกำลัง pitching งานหนึ่งอยู่แม่เป็นงานที่จอร์จไม่เคยยื่น rate สูงเท่านี้มาก่อนเลยซึ่งพี่จอร์จ spoil ไม่ได้อยู่แล้วว่ามันคืองานของใครแล้วก็ค่าจ้างเท่าไหร่นะครับพี่จอร์จเลยอยากจะพูดเรื่องนี้เรื่องของการคิด rate หรือการคิดเงินบางคนอย่างเงี้ยจะมีปัญหาว่าผมเพิ่งเคยรับงานอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะคิดเงินยังไงถ้าเราเป็นคนไม่มีประสบการณ์บางครั้งเราจะต้องยอมจ่าย cost cost อันนั้นก็คือการได้เงินน้อยลงเพื่อให้เราได้โอกาสเราสู้เรายอมเสียเพื่อที่จะได้โอกาสมาทดลองในการทำงานอันเนี้ยเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งพอเราสู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่อยๆสร้างเสริม skill เราเครดิตส่วนตัวของเราเรามีสิ่งที่คนอื่นไม่มีมากขึ้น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 ตัวเลขมันก็จะค่อยๆขยับตาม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 จนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือ success ของเราใน stage หนึ่งแล้วนะวิธีการคิดเงินนะพี่จอร์จคิดว่าอันเนี้ยพี่จอร์จจำเมียพี่จอร์จมาแม่งเป็นคำสอนที่โคตรใช่จากเมียเลยที่รักก็แค่คิดตัวเลขอะที่ที่รักก้าวเท้าออกจากบ้านไปด้วยความลำบากด้วย condition ไหนก็ตามแต่นะไปถึงหน้างานมีปัญหาอะไรที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาทนกับปัญหาหรืออะไรก็ตามแต่ตลอดทั้งวันจนเสร็จมันจะมีตัวเลขอยู่ตัวเลขหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะเออไม่เป็นไรวะตัวเลขนั้นอ่ะคือตัวเลขของเราถ้าเกิดเราพอจะคาดการได้ว่าอันนี้ยกตัวอย่างแล้วนะเฮ้ยงานชิ้นเนี้ยองค์ประกอบคนที่เราต้องร่วมงานสภาวะแวดล้อมอันเนี้ยเราสบายใจ เรารู้แหละมันไม่น่ามีปัญหาอะไรเราก็ตัดปัญหาบางอย่างทิ้งได้และเราก็สามารถลด cost ของเราลงมาได้เพราะว่าเราทำงานสบายขึ้นไงเราเคยร่วมงานกันแล้วมันการันตีกันได้แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งทิปส์แต่ถ้าเปิดใหม่ๆโล่งๆเลยมันก็ต้องเป็นตัวเลขที่แบบว่าอย่างน้อยกูก็ยังต้อง happy อ่ะไม่ใช่ว่ายื่นเลขที่โอ้ต้องเอาให้ได้ไปไปถึงหน้างานโหปัญหานั่นนู่นนี่โหทุกทรมานว่ะแล้วหันมาเจอตัวเลขโอ้โห แทนที่ตัวเลขจะทำให้เราหายเหนื่อยกลายเป็นตัวเลขที่สร้างความเหนื่อยให้เราเพิ่มขึ้นไปอีกค่อยๆปรับจูนกันไปนะพวกมึงนะมันแล้วแต่จังหวะชีวิตแต่ละ stage ของชีวิตก็มีวิธีการปรับจูน setting แตกต่างกันไปมนุษย์ที่เก่งคือคนที่สามารถปรับจูน setting ให้เข้ากับ condition และสภาวะแวดล้อมณจุดๆนั้นได้ดีคนนั้นก็เป็นคนเก่งเท่านี้ละกันมีอะไรอยากเสริมไหมแม่
ที่เมื่อกี้ฟังก็คือสิ่งเดียวที่จะพูดก็คือไอ้ที่จุดที่รู้ว่าเออพอดีเอาละกูเอาละเออจุดนั้นอะถ้าคิดไปมันก็เป็นค่าซื้อจุดยืนในวงการอะแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆบิวไป
อืมแม่ไม่มีอะไรเสริมเลย สุดท้ายพรุ่งนี้ไปซื้อเบ็ดนะ
หาเมีย
เมียบอกให้ซื้อทั้งสองตัวเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วถามเมียว่าเนี่ยถ้าจะซื้อเบสอะตอนเนี้ยเนี่ยมันมีสองตัวเนี่ยสามมีสาม option เอายังไงดีเมียบอกให้ซื้อสองตัวเลย
จะได้ไม่ต้องมี option ใช่ไหม
ใช่
ลำบากใจเนาะ
ใช่ จะไม่ไปดูเบสจนกว่าจะจ่ายค่างวดรถเดือนนี้เอางี้ดีกว่าตอนนี้มันเข้า week หนึ่งเลยใช่ป่ะกูจะพยายามกูไม่รู้ว่าได้ไหมนะแต่กูจะพยายามให้ตัวเองสามารถลากกิเลสในหัวไปได้อีกสองอาทิตย์แล้วพอเข้า week ที่สามปุ๊บกูจะค่อยไปดูกูจะพยายามกูจะพยายามนะมึงจำคำพูดด้วยนะกูจะพยายามกูอาจจะไปเร็วกว่านั้นก็ได้แต่กูจะพยายามให้เป็นอย่างนั้นอยู่เพราะว่าพอมันเริ่มเข้าปลายเดือนเราจะไม่ค่อยอยากใช้ตังค์นี่คือ plan แต่ถ้าไปตอนนี้อันตรายมากเพราะเงินเดือนเพิ่งออกเจอกันพรุ่งนี้
ใช้เมาส์พ่ออีกอะ
ใช่มันมันเหมาะกับการ shift shot มาก
ล่ะมันเป็นยังไงอะ
โดดสับยิงไงเออเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
โชว์ซิโชว์ซิ shift shot คือทำไงไหนโชว์สัก
บัก เดี๋ยวนะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ปั๊บ
ไหนได้ยังอย่างนั้นอ่ะ
ประมาณนี้แหละ เขาบอก พี วี พี ดีที่สุดละ
โดดสับยิงอะเหรอ
ใช่ประมาณเนี้ย
อ่ะว่าหนูก็เลยต้องใช้เมาส์พ่อ
ใช่มันโดดง่ายที่สุดแล้วเพราะเมาส์ก่อนหน้านี้มันกดลำบากคือมันกดไม่สุดเมาส์แล้วมันเล็งมันแล้วถึงถึงแม้มันจะดังกึกว่าคลิกไปแล้วแต่มันไม่เล็งให้อ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวให้น้องภูมิเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวอิสระก็จะยึดละยึด
ไม่ห้ามยึด
พ่อก็จะเล่นเกมละ
ไม่
ไปแล้วครับวันนี้น่าจะจบต้องจะเอาให้จบแหละ เออจบแล้วแหละ
เดี๋ยวยังไปไม่ได้นี่ครับรูปวาดพี่จอยครับกูไม่ได้ขี้เกียจนะอ่านคำนี้ปุ๊บกูคิดภาพนี้ออกมามัน automatic แล้วกูใช่แล้วกูชอบแล้วกูเลยวาดเป็นแบบนี้คือคำว่าราชาโจรสลัดเนาะโหมันอยู่กับชีวิตเราอะแล้วมันยังคง continue ต่อไปอะนานเท่าไหร่ไม่รู้ว่ามันเกินครึ่งชีวิตพี่จอยแล้วอะราชาโจรสลัดอะซึ่ง identity ของราชาโจรสลัดอะมันมีเยอะมากจริงๆแค่เสื้อกั๊กสีแดงก็ราชาโจรสลัดแล้วองค์ประกอบมันมีเยอะมากที่มันสามารถหยิบขึ้นมาได้แล้วอันเนี้ยพี่จอยชอบก็นั่นแหละครับแผลเป็นลูฟี่เมื่อกี้แม่บอกว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง plan ใช้เงินไว้วันหน้าเรามาอัปเดตกันเรื่อง plan เก็บเงินกันด้วยนะ